3 อันดับลัคนาดวงดีที่สุดเดือนพฤศจิกายน 2568 งานดีเงินเข้าความรักสดใสสุดๆ เดือนพฤศจิกายน 2568 ดาวพฤหัสยังเป็นมหาอุดในราศีกรกฎ พลังแห่งความรุ่งเรืองยังทำงานเต็มที่ใครอยู่ใน list นี้ เตรียมตัวรับความสำเร็จได้เลยนะจ๊ะ อันดับที่ 1 ลัคนากรกฎนะพฤหัสมหาอุดอยู่ในลัคนาโดยตรงดวงดีแบบยกชีวิตขึ้นมาใหม่ งานมีชื่อเสียง เงินมีเข้ามาแบบไม่ขาดมือ มีผู้ใหญ่คอยดัน งานเงินปังสุดในรอบปี ความรักมีเกณฑ์แต่งงานหรือเจอคนดีเข้ามาเติมเต็มหัวใจ โชคลาภก็มานะ เดือนนี้ลองเสี่ยงดูได้เลยจ้า อันดับที่ 2 ลัคนามีน ถึงพฤหัสจะอยู่ในภพสุภะแต่ดวงนี้รับแรงหนุนจากดาวใหญ่โดยตรง โชคลาภจากการเดินทางและความสำเร็จจากการเรียน การงานต่างประเทศหรือออนไลน์จะมาแรง เงินได้จากการริเริ่มส่งเสริมหรือช่องทางใหม่ๆ ความรักสดใส คนโสดมีเกณฑ์เจอคนต่างถิ่นต่างภาษา อันดับที่ 3 ลัคนาพิจิก เจ้าเรือนลัคนาอังคารอยู่ในจุดรุ่งสุดๆ ดวงดีหนุนแรงทั้งงานและก็เงิน โอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับงานใหญ่ขึ้น เงินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะช่วงกลางเดือน ความรักเจอคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนให้กำลังใจสุดๆ เดือนพฤศจิกายนนี้ กรกฎครองแชมป์ดวงดีอันดับหนึ่ง มีนได้โชคจากต่างแดน พิจิกลุกขึ้นมาปังอีกครั้งหลังเหนื่อยมานานเฮงๆรวยๆนะจ๊ะ